ถ้าอะไรที่เราว่าไม่ยึดหมายหรือมันไม่มั่นหมายของมันนั่น อันนั้นมันก็ไม่มี ทุกข์มันก็ไม่เกิด ไอ้ทุกข์เนี่ยไอ้ไอ้ที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากภพมันมีภพที่จะเกิดมันก็ต้องไปเกิดที่ภพ คือความเกิดแล้วนั่นมันไปเกิดที่ภพ ตัวอุปาทานนี่แหละมันเป็นภพยึดมั่นถือมั่นนี่แหละมันเป็นภพให้ทุกข์เกิด ไอ้ทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาดูเถอะ อย่าไปดูไปไกลแต่ดูปัจจุบันนี่ดูกายดูจิตของเราเดี๋ยวนี้ที่เราปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาเพราะอะไรมันถึงทุกข์ดูเดี๋ยวนั้นเนี่ย เมื่อสุขเกิดขึ้นมามันเป็นอะไรมันถึงสุขดูเดี๋ยวนั้นน่ะมันเกิดตรงไหนนั่นน่ะให้มันรู้จักเดี๋ยวนั้น ทุกข์เกิดที่อุปาทานสุขเกิดที่อุปาทานทั้งนั้นการเกิดขึ้นมามันต้องอาศัยภพคือชาติ ถ้ามันมีชาติขึ้นมามันต้องมาจากภพ มันจึงมีชาติ ชาติจึงมีชรา ชรามีพยาธิมีมรณะโสกะปริเทวนาทุกข์ไปเลย ไม่ต้องดูไกลแล้ว เรามันดูเดี๋ยวนี้ อุปาทานให้เกิดสุขให้เกิดทุกข์โดยที่ไม่รู้ตัว ถ้ามีอะไรที่ชอบใจกับอุปทานอันนี้ของฉันอันนี้ฉันชอบใจก็ดีใจเท่านั้นเนี่ย เนี่ย นี่แต่มันเกิดมามันเกิดเพราะอะไรอุปาทานดูง่ายๆไม่ต้องดูมันนานหรอก ไอ้สิ่งอะไรที่มันมีภพ อันหนึ่งที่มันเกิดทุกข์ขึ้นมาทุกข์มันจะเกิดที่ภพนั่น ทุกข์นี่คือชาติทุกข์ เมื่อชาติเกิดขึ้นมาที่ภพ เป็นทุกข์ เกิดขึ้นมาตรงนั้นชาตินี้มันก็รู้จัก ที่เกิดมันคือภพ สุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันเกิดจากภพ ทั้งนั้น อันนี้ จัดมาเป็นเป็นชาติทุกข์ เกิดสุขขึ้นมามันก็เป็นชาติอันหนึ่ง เกิดความทุกข์ใจขึ้นมามันก็เป็นชาติอันหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไอ้คนเราเกิดมาแต่มันตายไปวันนี้พรุ่งนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น อารมณ์ที่มันเกิดกับจิตแต่มันดับแล้วมันเกิดมันดับมันเกิด นี่ท่านเรียกว่าไอ้คนเกิด กี่ชาติพันชาติ อันนั้นท่านไม่สนใจที่เรียกว่าเกิดไอ้คนตายแล้วเกิดนั่นน่ะ พระพุทธองค์ท่านไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักตรงนั้น ไอ้สนใจที่ว่าขณะจิตมันเกิดดับ มันกี่ชาติเนี่ย ไอ้กายเราเกิดขึ้นมาจะเกิดขึ้นมาเนี่ยคือเนี่ย เรายังไม่ตายกันเห็นไหมนั่งอยู่แค่ ยังไม่ตาย ไอ้เรื่องจิตที่มันตายนั่นน่ะมันไม่กี่ภพกี่ชาติมันกี่หมื่นชาติแสนชาติ บางทีมันมีสุขขึ้นมาแต่ก็ชอบ บางทีมีทุกข์ขึ้นมาแต่ก็ไม่ชอบเห็นไหม แต่เราเกิดขึ้นมาแล้วมันกี่หนกี่กี่ภพกี่ชาติเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญ ในร่างกายนี่ไม่ต้องอะไรมันเนาะ เมื่อจิตยังอุปทานอยู่อย่างนั้นไม่ต้องสงสัยมันเนาะ อืม มันก็เป็นธาตุตัณหาเรื่อยไปนั่นแหละ ถ้าพูดตามทางปรมัตถฐานะของจิต อย่างนั้นเรากำหนดจิตของเรานะผู้ไม่มีปัญญาไอ้คนที่โง่ก็เกิดเรื่อยไป ปรารถนาสิ่งที่จะเกิดขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นมา ปรารถนาสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาคือชาติแต่ไม่อยากตาย เห็นไหม เกิดมาแล้วไม่ตายมีไหม พระพุทธองค์ท่านสอนอย่างนั้น แต่คนเราอยากเกิดแต่ไม่อยากตาย ไอ้ความเป็นจริงในในในโลกมันสุขสุขดิบดิบมันเกิดเกิดตายตายตลอดเวลา พระโยคาวจรเจ้าผู้ประพฤติปฏิบัติแล้วเห็นจิตเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้ ท่านมาเห็นมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดเป็นของไม่แน่นอนสักอย่างเลย ถ้าพิจารณาแล้วท่านรู้มันอยู่ทุกวิธีนะมันก็เป็นของมันไงไม่มีอะไรจะแน่นอนสักอย่างหนึ่งเลย เกิดแต่ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแต่ก็ตายไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นสารเลย เดินไปท่านก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนั่งท่านก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นว่าจะเอาตรงไหนล่ะ เอาตรงไหนมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เอาโลกเอาตรงไหนมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเหมือนแต่ก้อน เหล็กใหญ่ๆที่เขาเข้าเตาหลอมแล้วเนี่ย ร้อนทั้งแท่ง ทำไง ยกขึ้นมาเอามือไปแตะดูที่ข้างบนมันก็ร้อนใช่ไหมข้างล่างมันก็ร้อน ข้างข้างมันก็ร้อน อืมมันร้อนทั้งนั้นที่ไม่ร้อนไม่มีเลยเพราะว่า มันออกจากเตาหลอมมาเหล็กทั้งแท่งมันแดงหมดเลยมีที่เย็นไหม เนี่ยอย่างนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงสอนว่า ให้พิจารณาไปอย่าให้มันเกิด